สรุปสมุทรศาสตร์เบื้องต้นและการจัดการทรัพยากรชายฝั่ง โครงสร้างโลก Earth's Layers โลกมีโครงสร้างแบ่งเป็นชั้นๆ ตามลักษณะทางกายภาพและองค์ประกอบทางเคมี โดยชั้นที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกคือ เปลือกโลก crustal ชั้นนอกสุดของโลก ธรณีภาค lithosphere ประกอบด้วยเปลือกโลกและเนื้อโลกชั้นบนสุดที่แข็งตัว และเป็นส่วนที่แตกออกเป็นแผ่นๆ ที่เรียกว่าแผ่นเปลือกโลก plates ฐานธรณีภาค asthenosphere อยู่ใต้ธรณีภาคเป็นชั้นของเนื้อโลกที่อ่อนตัว และมีความหนืดสูงทำหน้าที่เป็นเสมือนฐานรองรับ และทำให้แผ่นเปลือกโลกสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ ขอบเขตแผ่นเปลือกโลก Plate Boundaries ปฏิสัมพันธ์ระหว่างแผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่สำคัญ สี่ รูปแบบ หนึ่ง. ขอบเขตเคลื่อนที่ออกจากกัน Divergent Boundaries ลักษณะการเคลื่อนที่คือเคลื่อนที่ออกจากกันเกิดการสร้างเปลือกโลกใหม่ New Crust ทะเลใหม่หรือเทือกเขากลางมหาสมุทร สอง. ขอบเขตเคลื่อนที่เข้าหากัน Convergent Boundaries ลักษณะการเคลื่อนที่คือเคลื่อนที่เข้าหากันเกิดการมุดตัว Subduction ของแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรหรือเกิดการชนกัน Collision ของแผ่นเปลือกโลกทวีปทำให้เกิดร่องลึกก้นสมุทร Trench หมู่เกาะภูเขาไฟ Volcanic Arcs หรือเทือกเขาสูง สาม. ขอบเขตเคลื่อนที่ผ่านกัน Transform Boundary ลักษณะการเคลื่อนที่คือเคลื่อนที่ผ่านกันในแนวราบมาก่อให้เกิดรอยเลื่อน Fault line ขนาดใหญ่ สี่. การพาความร้อนในเนื้อโลก Mantle Convection ในชั้นเนื้อโลก แสดงถึงการไหลวนของความร้อน ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ วัฏจักรวิลสัน The Wilson Cycle เป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับธรณีแปรสัณฐานอธิบายถึงวัฏจักรการเปิดและปิดตัวของแอ่งมหาสมุทรตลอดช่วงเวลาทางธรณีวิทยาโดยมีขั้นตอนหลักๆ คือ หนึ่ง. Ocean Opening การเริ่มต้นแยกตัวของแผ่นทวีป Rift สอง. Spreading การขยายตัวของพื้นมหาสมุทร สาม. Subduction การมุดตัวของแผ่นมหาสมุทรใต้แผ่นอื่น สี่. Closure การปิดตัวของมหาสมุทรและการชนกันของทวีป Collision วัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของแผ่น เปลือกโลก Plate Tectonics ช่วงเปิดมหาสมุทร Ocean Opening หนึ่ง. Rift Basal รอยแยกทวีป เกิดการยืดขยายของแผ่นทวีปเกิดรอยแยก เช่นระบบ Rift ของ East Africa สอง. Young Passive Margin ระยะเปิดมหาสมุทรช่วงต้น แผ่นเปลือกโลก เริ่มแยกออกมีการพองตัวของแอสทีโนสเฟียร์ เกิดสันเขากลางมหาสมุทร สาม. Mature Passive Margin ชายฝั่งทะเลแบบเสถียร มหาสมุทรกว้างขึ้น เกิดขอบทวีปแบบ passive เช่นชายฝั่งแอตแลนติก ช่วงทำลายมหาสมุทร Ocean Closing สี่ Oceanic Subduction แผ่นมหาสมุทรมุด เปลือกโลกมหาสมุทรมุดลงใต้ทวีปเกิดร่องลึกและแนวภูเขาไฟ ห้า. Mature Subduction หรือ Early Collision การมุดตัวขั้นสูง การมุดตัว ดำเนินต่อเนื่องจนมหาสมุทรหดตัว เกิดเทือกเขาหนุ่มและร่องลึกเช่นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หก Continental Ridge ทวีปชนกัน เปลือกโลกทวีปกับทวีปชนกันเกิดเทือกเขาใหญ่เช่นเทือกเขาฮิมาลัย ระยะเสถียรของทวีป เจ็ด Stable Continent ทวีปเสถียร แผ่นทวีปนิ่งไม่มีรอยแยกหรือการมุด เกิดเป็น craton หรือ stable platform แปด Cratonic Sag Basin แอ่งจมตัวบนทวีปเสถียร แผ่นทวีปเกิดการทรุดตัวเล็กน้อยก่อรูปแอ่งตะกอนกว้างเช่น West Siberia Basin ระบบการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรทั่วโลก โดยแบ่งเป็นกระแสน้ำผิวน้ำ surface currents และกระแสน้ำลึก deep currents ซึ่งขับเคลื่อนโดยปัจจัยทางฟิสิกส์และเคมีของน้ำทะเล หนึ่ง กระแสน้ำผิวน้ำ warm surface currents เส้นสีแดงเส้ากระแสน้ำที่ไหลเวียนอยู่ใกล้กับผิวทะเล ความลึกประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร ถูกขับเคลื่อนหลักด้วยลมและได้รับอิทธิพลจากการหมุนของโลก แรงลม wind เป็นแรงขับเคลื่อนหลักที่ทำให้เกิดกระแสน้ำผิวโดยเฉพาะลมประจำถิ่นเช่นลมค้า Trade Winds และลมฝ่ายตะวันตก Westerlies ซึ่งพัดอย่างสม่ำเสมอในทิศทางเดียวกัน และส่งผลให้เกิดการลากน้ำผิวให้เคลื่อนที่ตามไปด้วย แรงโคริออลิส Coriolis Effect เป็นแรงเสมือนที่เกิดจากการหมุนของโลกทำให้กระแสน้ำที่กำลังเคลื่อนที่เบี่ยงเบนไปจากทิศทางลม เบี่ยงขวาในซีกโลกเหนือและเบี่ยงซ้ายในซีกโลกใต้ แรงนี้รวมกับรูปร่างของทวีปทำให้เกิดการไหลวนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าไจ Gyrus ในมหาสมุทรหลัก สอง กระแสน้ำลึก Cold Deep Currents เส้นสีฟ้าเส้ากระแสน้ำที่ไหลเวียนในระดับลึก จากพื้นผิวลงไปถึงก้นมหาสมุทร ถูกขับเคลื่อนด้วยความแตกต่างของความหนาแน่นของน้ำ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความเค็ม แรงขับเคลื่อนหลัก ความหนาแน่น density Thermo Thermo เซาอุณหภูมิ น้ำเย็นมีความหนาแน่นสูงกว่าน้ำอุ่น Haline Haline เซาความเค็ม น้ำเค็มมีความหนาแน่นสูงกว่าน้ำจืด กระบวนการ การจมตัวของน้ำผิว Deep Water Formation เกิดขึ้นในบริเวณขั้วโลกน้ำผิวมหาสมุทรในบริเวณนี้จะเย็นตัวลง และเมื่อน้ำทะเลแข็งตัวเป็นน้ำแข็งจะมีการคายเกลือออกมาสู่มหาสมุทรทำให้น้ำที่เหลืออยู่มีความเค็มสูงขึ้นและหนาแน่นมากที่สุดจนเกิดการจมตัวลงสู่ก้นมหาสมุทร เช่น North Atlantic Deep Water การไหลเวียนในระดับน้ำลึก น้ำที่จมตัวลงจะเริ่มไหลเวียนอย่างช้าๆ ไปตามพื้นมหาสมุทรทั่วโลกทำให้เกิดการหมุนเวียนและแลกเปลี่ยนน้ำระหว่างมหาสมุทรหลัก แอตแลนติก อินเดียน แปซิฟิก การผุดขึ้น Upwelling เซาเป็นส่วนสุดท้ายของวัฏจักรเมื่อน้ำเย็นและอุดมด้วยสารอาหารไหลขึ้นสู่ผิวน้ำ เพื่อชดเชยน้ำที่จมตัวลงไปในบริเวณอื่น สายพานลำเลียงความร้อน Thermohaline Circulation หรือที่เรียกว่า The Ocean S Global Conveyor Belt กลไกการขับเคลื่อน แรงขับเคลื่อนหลักคือความหนาแน่นของน้ำ Density ซึ่งถูกกำหนดโดย หนึ่ง Thermo Thermo เซาอุณหภูมิ น้ำเย็นหนาแน่นกว่า สอง Haline Haline เซาความเค็ม น้ำเค็มหนาแน่นกว่า กระบวนการหลัก การจมตัวเกิดในบริเวณขั้วโลกน้ำผิวทะเลจะเย็นตัวลงและมีความเค็มสูงขึ้นจากการก่อตัวของน้ำแข็งทำให้มีความหนาแน่นสูงและจมตัวลงสู่ก้นมหาสมุทร การไหลเวียนน้ำที่จมตัวลงจะไหลเวียนอย่างช้าๆไปตามพื้นมหาสมุทรทั่วโลกก่อนจะผุดขึ้น upwelling ในบริเวณอื่นๆเพื่อขึ้นมาทดแทน ความสำคัญ ควบคุมภูมิอากาศลำเลียงความร้อนจากเขตร้อนไปยังเขตหนาวเช่นการอุ่นยุโรปตะวันตก ชีวภาพลำเลียงออกซิเจนสู่มหาสมุทรลึกและนำสารอาหารสู่ผิวน้ำ กระแสน้ำในอ่าวไทย มีลักษณะเด่นคือการไหลเวียนที่ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากลมมรสุม มอนซูนซึ่งมีการเปลี่ยนทิศทางในแต่ละฤดูทำให้ทิศทางการไหลของกระแสน้ำเปลี่ยนตามไปด้วย ฤดูหนาวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกระแสน้ำไหลตามเข็มนาฬิกา clockwise ฤดูร้อนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กระแสน้ำไหลทวนเข็มนาฬิกา counter clockwise ลมมรสุม อ่าวไทยเป็นพื้นที่ที่ตอบสนองต่อมรสุมอย่างชัดเจนเนื่องจาก มีความลึกตื้นเฉลี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตร เป็นอ่าวปิดที่เปิดเชื่อมกับทะเลจีนใต้เพียงช่องแคบ กระแสน้ำถูกควบคุมโดยลมมากกว่าความแตกต่างของความเค็มหรืออุณหภูมิ ด้านล่างคือผลหลักๆของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือต่ออ่าวไทย ผลกระทบที่แตกต่างกันของแต่ละปัจจัย Ocean Warming ภาวะโลกร้อน แสดงอุณหภูมิที่สูงขึ้นส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศแนวปะการังและสิ่งมีชีวิตในทะเล Ocean Acidification การเป็นกรดของมหาสมุทร แสดงการเพิ่มขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำทำให้เกิดกรดและส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกหรือโครงสร้างเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต Deoxygenation การลดลงของออกซิเจน แสดงให้เห็นถึงบริเวณที่ออกซิเจนลดลงจนส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเล